เป็นไงน้องชายเสียดายไหม
เออ
เรื่องทรัพย์สินเป็นไงบ้างวันนี้ เออแผลแตกมีปะอ๋อ เป็นไงบ้างวันนี้น้องวันนี้
เจริญทรัพย์สินนะครับผม
ฮะ
ก็
พอใจฟอร์มการชกของตัวเองไหมวันนี้
ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร มันเป็นเป็นเป็นเพราะเวทหรือเปล่าหรืออะไรไง
ครับ
มันอืดๆอยู่ใช่ไหม
ครับ
เออมันมันทำอะไร มันไม่ได้ดั่งใจเราเลยใช่ไหมหรือไง
ครับ
โอ้อาชีพเท่าไหร่เนี่ย
เกี่ยวเกี่ยวกับคู่ชกตัวใหญ่ได้ไหม
สองแสน
โอ้สองแสน
เกี่ยวกับคู่ชกตัวใหญ่กว่าเราเยอะไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยว ปกติแล้วนี่ก็ต้องก็ก็เจอคู่ชกใหญ่ใหญ่กว่านี้อยู่แล้ว ก็มีหลายไฟต์นะแต่วันนี้กดไม่ลงนะ
ครับ
อืมอาชีพเท่าไหร่นะ
สองแสน
โอ้สองแสนสองแสนสองด้วยเนาะโอ้โหไล่ไม่จนเลยเนาะอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรแตกยกไหนเนี่ยจำได้ไหม
จำไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ยังเอ้าน้องก็ยังนั่นๆอยู่เนาะเอ้าบอกบอกแฟนมวยหน่อยเอา
เอ่อ ขอโทษด้วยครับ
เออเอาทำดีสุดแล้วเนาะวันนี้นะไปเอาใหม่เอาใหม่นะอ่าละครับ
ที่ทำ
โอเคเป็นกำลังใจให้น้องสู้ต่อไปครับ
ผมอ่าโอเคโอเค อ่าเดี๋ยวให้น้องไปเย็บ.